ร่วมกิจกรรมปลูกป่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะไร
ความรู้สึกคือสนุก
อืม
แล้วก็ ปกติเวลาอย่างอย่างผมเวลาเราทำงานทางด้านนี้มันค่อนข้างที่จะเหนื่อย
อ่า
แต่รอบเนี้ยเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบไม่ได้ต้องอะไรก็เลย แล้วก็แบบได้มาเจอพี่บอยด้วย
อ่า
คือผมรู้ว่าพี่บอยจะมาแล้วก็แบบอ่ะโอเคอย่างน้อยเรามีเพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันทั้งวันอะไร
<laughs>
ครับ
อย่างเงี้ยก็เฮฮามาตั้งแต่ขึ้นเครื่อง ก็เลยสนุกสนุกแล้วก็บรรยากาศก็ดีแล้วก็ทีมงานพี่ๆสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักหมดเลยก็เลย
ครับ
อืม
ก็เลยเป็นวันที่ดีสำหรับผมครับ
ครับอย่างพี่บอยนี่ครั้งแรกไหมกับโอกาสแบบนี้การปลูกป่าหรือว่ายังไง
โอ้ความจริงก็ได้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับจริงแล้วอาชีพของเราสอง
อ่า
อืมอืม
คนตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มามีโอกาสได้มาทำอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ได้เป็นกระบอกเสียงในโครงการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาทำอย่างนี้ก็ทุกครั้งที่มาก็จะรู้สึกอย่างเงี้ยแหละว่า
ครับอืม อืม อืม
เออสนุกสนุกด้วยแล้วก็แบบรู้สึกแบบว่า happy อ่ะได้เห็นสิ่งดีๆรอบๆตัวเราได้เห็นคนมาช่วยกันลงแรงกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ happy ครับผม
อย่างตรงเนี้ยทราบว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้ด้วย
ครับผม
ฮะ
อ่าพอมาเห็นอย่างนี้เราอยากฟื้นฟูมันยังไงบ้างครับผมที่เจ้าหน้าที่ก็จัดไว้
วันนี้เราก็มาช่วยกันปลูก
อืม
คนละต้นรวมกันแล้วห้าสิบคนบางคน
ฮะ
คนละสองต้นรวมกันแล้วก็อาจจะประมาณร้อยต้นโดยโดยประมาณนะครับ
ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งเนินที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่า
อืม
ฮะ
ที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือว่าจากมนุษย์อันนี้มันก็แล้วแต่คนจะจะจะตัดสินแล้วกันแต่ว่า ประเด็นของเราในวันนี้ก็คือต้องการที่จะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันกลับมาสีเขียว
เหมือนเดิม
ทำให้ความสมดุลในบริเวณตรงนี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ
ใช่
ลักษณะต้นไม้ที่มาปลูกก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ใหญ่ๆอืม
เป็นไม้ยืนต้น ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบบริเวณนี้คือมันไม่ใช่เป็นบริเวณที่เป็นป่าลึกแต่มันเป็นบริเวณอุทยานที่ใกล้กับบริเวณที่พักอาศัยด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ครับผมอืม
อย่างเช่นหลายๆคนก็เด็กๆก็ต้องจำได้เคยเรียนถ้าเกิดพื้นที่ไหนไม่มีต้นไม้อะแน่นอนเวลาฝนตกมีน้ำป่าอะไรมาอ่ะมันก็ไม่มีต้นไม้ที่จะคอยเอ่อล้างไว้ไม่คอยกั้นไว้หน้าดินก็จะแบบโดนชะไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาตามมามากมายวันนี้ก็สิ่งที่เอ่อ
อืม อืม
Yvesrocher ชวนมาก็ได้มาทำด้วยกันก็คือการที่ทำให้สภาพแวดล้อมที่มันเคยโดนทำลายไปเนี่ยมันกลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมที่มันเคยเป็นแล้วก็ สามารถอยู่กับมนุษย์ได้
อืม
อืม
แบบเหมือนกับเป็นปกติที่มันเคยเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือน Yvesrocher มีกิจกรรมต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะเกี่ยวกับออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่บอย
อ่า ถูกต้องความจริงแล้ว Yvesrocher เขาเป็นแบรนด์ที่เหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็มีเป้าหมายด้วยว่าเขาจะปลูกต้นไม้ให้ครบหนึ่งร้อยล้านต้นนะครับ
ครับ อืม อืม
อืม
ซึ่งก็ทั่วโลกเลย
อืม
ประเทศไทยก็เป็นหนึ่ง location หลักในนั้นนะครับผมแล้วก็ยังมีแคมเปญอีก
อืม
อืม
เยอะเลยนะเช่นแคมเปญที่ชื่อว่าคุณเปลี่ยนเราปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณมี
ใช่
product ที่ที่ใช้เสร็จแล้วมี packaging ที่ใช้หมดแล้วอย่างเงี้ยคุณเอามาหย่อนที่ Yvesrocher
อืม
หนึ่ง packaging เนี่ย Yvesrocher จะไปปลูกต้นไม้ให้หนึ่งต้นนะครับผม
อ่า ครับผมอเล็กเลยจะบอกคนที่แบบดูต้องดูแลป่ายังไงหลังจากนี้เพื่อไม่ให้ป้องกันมันเกิดแบบสิ่งร้ายๆอีกอ่ะ
อืม ครับ คือคือการที่พื้นที่มันไม่แค่เนี้ยผลกระทบมันมหาศาลมากนะจริงๆแล้วอย่างที่พี่บอยบอกมันเสี่ยงต่อต่อน้ำท่วมใช่ไหมแล้วคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาเขาเขาไม่ได้ดูแลป่าเพราะว่า
อืม อ่า ครับ
เพราะว่าเขาเป็นนักอนุรักษ์นะ แต่นี่
อืม
อ่า
คือวิถีชีวิตของเขา
ที่ชีวิต
อืม
เขาเกิดมากับป่า
อืม
ถ้าป่าถูกทำลายชีวิตลูกหลานเขามาหาของกินในป่าทุกวันนะเพราะฉะนั้นเขาก็คอยรักษาตรงนี้ของเขาไว้
อืม
ก็เลยอยากให้ทุกคนมาช่วยกันรักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลป่าดูแลทะเลแต่มันเป็นเรื่องของการดูแลความยั่งยืนของมนุษยชนในเวลา
อืม
อืม
เดียวกันใช่ครับผม
ใช่เพราะว่าความจริงแล้วทุกคนก็รู้ว่าทุก ป่าก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับอย่างที่อเล็กบอกนะเขาต้องยังชีพด้วยการเข้ามาหาสิ่งของนู่นนี่หรือปลูกนู่นปลูกนี่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เป็นผลผลิตจากตรงนี้ก็จะเข้าไปสู่ในเมืองมาหาพวกเราต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราต้องดูแลเอาไว้
อืม อืม ใช่ใช่
อ่าฝากเนาะฝาก
ครับ
ครับผมก็ฝากเอ่อทุกคนครับเอ่อมาดูแลความสมดุลของธรรมชาติของเราให้ได้มากที่สุด
นิดนึง
อย่าคิดว่าเราคนเดียวแล้วคงจะไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอกแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเองและทุก
อืม
ฮะ
ถ้าทุกคนทำแบบเนี้ยความเปลี่ยนแปลงมันมหาศาลมากครับ
ถูกต้องครับผมการเริ่มต้นผมว่าไม่ยากเลยง่ายๆนะฮะหลายคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวที่เราจะไปหาที่ที่ปลูกป่าอะไรยังไงความจริงเวลาเราไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ได้ที่มันมีเกี่ยวกับเนี่ยพื้นที่ป่าเชียงใหม่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราลองโทรไปหาอุทยานดูว่าตอนนี้มีพื้นที่ตรงไหนที่ต้องการความช่วยเหลือบ้างผมจะซื้อต้นไม้เข้าไปครับไปช่วยกันแบบตรงไหนผมไปช่วยปลูกได้ไหมอะไรเงี้ยผมว่าเจ้าหน้าที่เขายินดีแล้วก็
ครับ ครับ
ให้ความแนะนำให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับผม
ใช่ครับ
ได้ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับป่าคือ
ขอบคุณคร
บ๊าย
ชีวิต
ับ
บาย
ต้นไม้คือลมหายใจ